ครับก็ขอสวัสดีสายเลือด crypto สายเลือดบล็อกเชนทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับในช่อง PixPiaw Channel นะครับในวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตวงการคริปโตเคอเรนซีให้รับชมรับฟังเช่นเดิมนะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามชมในช่วงคลิปเนื้อหานี้ครับ ครับล่าสุดนะครับสื่อข่าวในประเทศเกาหลีใต้นะครับ Seoul Economy นะครับผมได้มีการรายงานข่าวว่าบริษัทคริปโตเคอเรนซีสัญชาติเกาหลีใต้ Uprise นะครับผมได้สูญเสียเงินการลงทุนของลูกค้าไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากบริษัทได้นำเงินของลูกค้าเกือบทั้งหมดเนี่ยครับไปลงทุนในเหรียญของ Luna ซึ่ง Luna เนี่ยเกิดการล่มสลายจึงทำให้ทาง Uprise เนี่ยครับ สูญเงินไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นคือเงินที่นักลงทุนหรือลูกค้านำมาลงทุนในบริษัทของ Uprise เนี่ยครับผมซึ่งนั่นก็เป็นประเด็นทำให้นักลงทุนหรือว่าลูกค้านั้นมีออกมาโวยวายนะครับแล้วก็เรียกร้องให้ทาง Uprise เนี่ยครับออกมารับผิดชอบเกี่ยวกับการกระทำดังกล่าวครับโดยปกติแล้วนะครับการบริการของ Uprise จะมีด้วยกันสองประเภทหลักๆก็คือนะครับ Habit นะครับหรือการรับเทรดคริปโตเคอเรนซีในนามของลูกค้าด้วยการใช้อัลกอริทึม เอ ไอ นะครับผมและก็ส่วนที่เหลือก็คือนำเงินของลูกค้าไปลงทุนในแพลตฟอร์มกระดานแลกเปลี่ยน iRuda นะครับแต่ในส่วนที่บริษัทขาดทุนจริงๆนะครับนั่นก็คือการไปลงทุนแบบ Habit นะครับผมนำเหรียญคริปโตเคอเรนซีของลูกค้าไปเทรดในกระดานฟิวเจอร์นะครับโดยอ้างว่าใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการเทรดถึงอย่างไรก็ตามนะครับระบบ เอ ไอ ของทาง Uprise นะครับที่แสนจะอัจฉริยะนะครับไม่สามารถที่จะป้องกันความเสี่ยง ของลูกค้าที่จะเกิดขึ้นจาก Position Future ได้นะครับผมที่ทาง Habit หรือว่าระบบ Habit เนี่ยนำเงินของลูกค้าไปลงทุนในเหรียญ Luna และได้สูญเสียเงินที่ไปลงทุนประมาณ เจ็ดร้อย ล้านบาทไทยนะครับผมคิดเป็นมูลค่าที่สูญเสียไปกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมดที่ลูกค้าฝากไว้ในระบบของ Habit Trade นะครับผมครับทั้งนี้นะครับทางโฆษกของบริษัทกล่าวยอมรับว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อทรัพย์สินของลูกค้าเป็นผลมาจากความผันผวนที่ไม่คาดคิดในตลาดของวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับและตอนนี้อยู่ระหว่างการสรุปรายงานเพื่อที่จะชดเชย เงินของลูกค้าบางส่วนให้กับทางลูกค้าไปนะครับผมซึ่งรายงานดังกล่าวอ้างอิงจากทาง Seoul Economy Diary นะครับผมอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับทาง Shiba Inu นะครับผมซึ่งเป็นเหรียญมีมขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับผมซึ่งรายงานว่าระบบนิเวศของ Shiba Inu เนี่ยครับใกล้ที่จะมีเหรียญ Stablecoin เป็นของตัวเองแล้วนะครับรวมถึง Reward Token และก็การ์ดเกมที่จะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับผมตามที่โพสต์บล็อกล่าสุดของไซโตชิซึ่งเป็นหัวหน้านักพัฒนาของโปรเจกต์เหรียญมีมชิบะนะครับได้ประกาศแผนเกี่ยวกับการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ซึ่งนอกเหนือจากการเปิดตัวเหรียญ Stablecoin ของ Shiba Inu เป็นที่มีเป็นของตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ Reward Token แล้วระบบนิเวศของ Shiba Inu ก็ยังจะนำเกมการ์ดที่ถูกกำหนดไว้สำหรับโลก Metaverse นะครับผมให้ผู้ที่สนใจได้ลองทดลองเล่นกันนะครับในเร็วๆนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับ Stablecoin ของ Shiba Inu ทางผู้พัฒนาให้ความเห็นว่าเหตุการณ์การล่มสลายของเหรียญ ยู เอส ที Stablecoin นะครับซึ่งเกิดจากการล่มสลายของ Terra ยู เอส ดี นะครับหรือว่า ยู เอส ที นั่นเองเป็นเหตุผลหลักๆที่ทางชุมชนของ Shiba Inu นะครับจะต้องมีเหรียญ Stablecoin ขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งความมั่นคงของ Stablecoin ให้ได้นะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มีความสนใจหรือว่าลูกค้าของพวกเขาเองนะครับผมสำหรับเหรียญ Stablecoin ของ Shiba Inu นั้นจะมีชื่อว่าชินะครับ เอส เอช ไอ นะครับโดยผู้พัฒนาอ้างว่าในอนาคตของ Shiba Inu เนี่ยจะสามารถหลีกเลี่ยงปัญหากรณีเดียวกันกับการเกิดขึ้นการล่มสลายของ Terra นะครับผมโดยที่เหรียญ Stablecoin ทาง Shiba Inu เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นอย่างอิสระโดยกลุ่มนักพัฒนาของเครือข่ายของ Shiba Inu เขาใช้แบบการกระจายอำนาจร่วมกับทางโกสมะนะครับผม Reward Token คืออะไรนะครับ Treat เป็น Reward Token ตัวใหม่ที่มีไว้เพื่อที่จะนำมาใช้ในชุมชนของ Shiba Inu และโครงการหรือว่าโปรเจกต์ทั้งหมดของ Shiba Inu โปรเจกต์ Metaverse ในอนาคตของ Shibarium นะครับผมรวมกันอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับในส่วนของเนื้อหาจะคงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเกมไพ่ชิบะ Collectible Card Game นะครับ แล้วก็สร้างความเสถียรภาพแก่เหรียญชิ ซึ่งเป็น Stablecoin ที่จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ แต่จนถึงขณะนี้นะครับ ทางทีมนักพัฒนายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆเกี่ยวกับแผนเพิ่มเติมให้กับชุมชนหรือว่า community ของ Shiba Inu หรือว่านักลงทุนทั้งหลายแหละนะครับ ได้รับทราบเกี่ยวกับ River Token นะครับผม และการ์ดเกมและยังไม่มีการกำหนดวันเปิดตัวอย่างไรก็ตามนะครับ ทางโกสมะนะครับผมให้ความเห็นว่าหากทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดี และมีความพร้อมเหรียญชิที่เป็น stablecoin ของ Shiba Inu เนี่ยจะถูกปล่อยออกในช่วงปลายปีนี้แน่นอนสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดสามารถติชมกันได้แนะนำกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ